มาพบกันอีกรอบนึงสำหรับเจ้าตัวนี้ SP2S หอมมะม่วงสุกกลิ่นมาเลยล่ะกลิ่นเต็ม สวัสดีครับมาพบกันอีกรอบนึงสำหรับเจ้าตัวนี้ SP2S เป็น EP 2 หลังจากที่คลิปที่แล้วเราลองไปแล้ว 7 กลิ่นรอบนี้มาลองกลิ่นที่เหลือกันอีก 8 กลิ่นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งมีกลิ่นอะไรบ้างไปดูกันเรามาดูกลิ่นที่เหลือกันตัวนี้ก็จะเป็นมิ้นท์ มันจะเขียนว่า Extra Mint เป็นมิ้นท์พิเศษไปกลิ่นที่ 2 ตัวนี้เป็น Grapefruit Jasmine Tea คำว่า Jasmine ก็น่าจะเป็นมะลิแล้วก็มีรูปส้มน่าจะเป็นชาส้มมะลิเดี๋ยวดูว่าใช่ไหมตัวนี้ก็เป็น Juice Peach Magic Grape Tropical Pineapple Mixed Berry Mango Tango แล้วก็กลิ่นสุดท้ายเป็น Guava Passion เรียบร้อย8กลิ่นมาเราไปดูกันว่ากลิ่นรสชาติจะเป็นยังไงบ้างไป มากลิ่นแรกเราเอาเป็น Guava Passion Passion ตัวนี้เป็นฝรั่งเสาวรสปกติจะมีกีวีใช่ไหม3กลิ่นที่ผสมกันสำหรับกลิ่นตัวของอื่นๆที่ทำกันมาตัวนี้เป็น2กลิ่นเรามาดูว่ากลิ่นรสชาติจะเป็นยังไง ฝรั่งนำเลยแล้วตามด้วยเสาวรสก็หอมนะพอไม่มีกีวีแล้วก็หอมอีกแบบหนึ่งเรื่องความเย็นเย็นกลางและที่สำคัญหวานน้อยนะใครที่ไม่ค่อยชอบอะไรที่หวานหวานอย่าลืมเล่นเลยตัวนี้ SP2S แนะนำเลยกินต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นมะม่วง Mango Tango หอมมะม่วงสุกกลิ่นมาเลยล่ะกลิ่นเต็มแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องความหวานหวานน้อยแต่กลิ่นดีมากมากินต่อไป mixed berry ใครที่ไม่ชอบมะม่วงนะบอกเลยว่าต้องลองมะม่วงเนี่ยหอมหอมมาดู mixed berry กัน ไม่ติดเห็นไหมตูดมันจะสกปรกเห็นไหมเป็นบางตัวเราก็เช็ดพอเช็ดปุ๊บบางทีมันจะมีคราบอะไรอยู่เงี้ยเราก็ทำเหมือนเดิมเอาอะไรก็ได้แหลมๆก็ได้หรืออะไรที่เป็นเหล็กเป็นอะไรอย่างเงี้ยมาขูดขูดให้มันขึ้นเงาอย่างนี้เขาเรียกว่ามันขึ้นเฟด เดี๋ยวลองอีกทีนึง ไม่ได้ขูดใหม่เพราะว่าบางคนเนี่ยพอดูดไม่ติดปุ๊บทำอะไรไม่ได้แล้วอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ไขเบื้องต้นถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็เอาไปเปลี่ยน Mixed berry พวกตระกูลเบอร์รี่ก็รวมอยู่ในนี้เลยกลิ่นหอมหวานน้อยแต่เรื่องความเย็นอยู่ในระดับกลางๆหอมแตกต่างจากเบอร์รี่ตัวอื่นเลยล่ะต่อไปสับปะรด เหมือนสับปะรดกวนอ่ะกลิ่นหอมมากเลยกลิ่นดีและอย่างที่บอกว่าเรื่องความหวานหวานน้อยเย็นกลางกลิ่นต่อไปองุ่นมาดูว่าองุ่นเนี่ยจะเป็นองุ่นอะไรองุ่นเพียวๆหรือจะเป็นพวกองุ่นโยโย่เยลลี่ นะเป็นองุ่นเพียวๆเลยนะไม่ใช่องุ่นเยลลี่นะหอมองุ่นลอยขึ้นมาเลยอ่ะเย็นกลางหวานน้อยกลิ่นต่อไปพีช นะหลายคนชอบมากเลยนะกลิ่นพีชเนี่ยมาดูว่ากลิ่นพีชตัวนี้จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนตอนนี้ผมฟันธงไปเลยว่าเรื่องความหวานหวานน้อย พีชเป็นพีชฉ่ำๆเลยล่ะนะแต่หวานน้อยเย็นกลางกลิ่นชัดมากต่อไปชามะลิ น่าจะเป็นส้มชามะลิ จริงด้วยเป็นกลิ่นส้มแล้วก็มีกลิ่นชามะลิรวมๆหอมมากหอมหอมนะใครยังไม่เคยลองลองเลยไม่ผิดหวังแล้วก็กลิ่นที่หลายๆคนดูแต่กลิ่นนี้กลิ่นเดียวกลิ่นมิ้นท์เพราะว่าเคยแนะนำให้ลองกลิ่นอื่นแล้วแต่ว่าก็ยังคงรักเดียวใจเดียวอยู่กับกลิ่นมิ้นท์ เรียกได้ว่าเย็นกว่าทุกกลิ่นแล้วก็กลิ่นมิ้นท์มาแบบเปปเปอร์มินต์เลยอ่ะเรียบร้อยกลิ่นสุดท้ายทั้งหมด15กลิ่นวันนี้ลอง8กลิ่นเมื่อวานลองไปแล้ว7รวมเป็น15ก็สรุปเลยว่าเย็นกลางหวานน้อยแต่กลิ่นหอมมากแล้วก็กลิ่นที่เย็นที่สุดจะเป็นกลิ่นมิ้นท์นะ Extra Mint แล้วก็รองลงมาด้วยน้ำแร่นะส่วนกลิ่นอื่นๆเนี่ยความเย็นระดับกลางสดชื่นยังไงซะวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมีอะไรมาเพิ่มนะเราก็จะมาลงรีวิวให้ดูกันอีกทีนึงนะสำหรับวันนี้ควันหอมสไตล์กรูไปแล้วครับบ๊ายบาย